160 Pastry and Specialty Coffee นะครับ
คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ2ร้านคาเฟ่ในชลบุรีนะครับ คาเฟ่แรกก็คือที่นี่นะครับ อาคารทรงสี่เหลี่ยมทางเข้าดูแปลกตาทีเดียวนะครับ ขนมร้านนี้หน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ ครัวซองก็มีหลากหลายชนิดให้เลือกเลยนะครับ เดินเข้ามาก็มาเดินเลือกขนมแล้วก็สั่งเครื่องดื่มตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็หาที่นั่งกันนะครับ โดยพวกเราเลือกนั่งบนชั้น2นะครับ ขึ้นมาดูก่อนว่ามีที่นั่งเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ เราได้นั่งมุมนี้นะครับ มุมดีทีเดียวนะครับ ได้เห็นด้านล่างด้วยนะครับ ครัวซองช็อกโกแลตกับคาปูชิโน่เย็นนะครับ ทานไปก็นั่งสำรวจ activity ด้านล่างกันนะครับ
อายตนะคาเฟ่
มาต่อกันคาเฟ่ที่2นะครับ อายตนะคาเฟ่ คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เบเกอรี่หน้าตาน่าทานทุกอย่างเลย
Mango Tart กับคาปูชิโน่
ตรงนี้เป็นที่นั่ง indoor นะครับ แอร์เย็นสบาย ส่วนด้านนอกก็จะเป็น outdoor นะครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ก็เลยไม่มีใครมานั่งเลยนะครับ มาแค่ถ่ายรูปกันนะครับ ด้านนอกมีสวนเล็กๆนะครับ
มาร้านนี้ก็สั่งอาหารเสร็จก็จะมีเหรียญนะครับ เพื่อการ sharing แล้วก็มาดูว่าเราจะหยอด อันไหนนะครับ อย่างตัวนี้อย่างเช่นลมหายใจคือชีวิตเพื่อองค์กรสิ่งแวดล้อม นี่จะมาเลือกหยอดฝั่งนี้นะครับ หยอดไปช่องไหน เพื่อแบ่งอาหาร หยอดเพื่อแบ่งอาหารละกันเหรียญหนึ่ง อีกเหรียญนึงก็มาหยอดเพื่อผู้พิการทางสายตาแล้วกันนะครับ